สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mecryingcausemysonsocute ซึ่งในวันนี้นะคะขอรับหน้าที่เป็นนักป้ายยาแล้วหนึ่งนะคะกับการป้ายยานิยายวายจีนปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นแนวสืบสวนด้วยนะคะผลงานของนักเขียนที่ทุกคนเนี่ยจะต้องคุ้นหูกันเป็นอย่างดีเลยค่ะกับเรื่องชลาในอนธการนะคะจากคุณพีต้าในครั้งนี้นะคะลิขสิทธิ์การพิมพ์ตกเป็นของสำนักพิมพ์เซนบุ๊กค่ะและเรื่องราวนะคะของชลาในอนธการค่ะเกิดขึ้นที่นครเหยียนค่ะเป็นเมืองหลวงนะคะที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองนะคะแต่ว่าในซอกหลืบเล็กๆนะคะก็ยังคงมีชนชั้นแรงงานนะคะที่หาเช้ากินค่ำในวันธรรมดาวันหนึ่งนะคะที่เป็นวันที่เงียบสงบของนครเหยียนเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีศพเด็กหนุ่มปริศนานะคะที่ถูกทิ้งไว้อยู่กลางแจ้งค่ะและบนศพนั้นนะคะก็ยังมีกระดาษนะคะเขียนคำว่าเงินนะคะแปะลงบนใบหน้าของผู้ตายอีกด้วยซึ่งถึงแม้ว่าในพื้นที่ที่พบศพนะคะจะเป็นเขตพื้นที่ของตำรวจเขตเมืองฮวานะคะแต่ว่าการสืบสวนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสุจริตเรียกได้ว่าแอบมีลับลมคมในนะคะทำให้ทีมตำรวจของนครเหยียนเนี่ยจะต้องเข้าไปสืบสวนค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็นำด้วยลั่วเหวินโจนะคะแล้วก็คู่หูของเขาค่ะซึ่งก็คือเถาหลานนั่นเองทว่าเมื่อสืบไปสืบมานะคะกลับกลายเป็นว่าสถานที่ที่ผู้ตายเนี่ยได้ไปก่อนจะเสียชีวิตนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีคฤหาสน์เฉิงกวงค่ะซึ่งคฤหาสน์เฉิงกวงนี้นะคะเป็นคฤหาสน์ที่เป็นแหล่งมั่วสุมของแบบพวกเศรษฐีวัยรุ่นนะคะที่แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรก็มาท่องเที่ยวยามราตรีที่นี่นะคะมาพูดคุยแลกเปลี่ยน connection กันแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็คือหนึ่งในลูกเศรษฐีที่อยู่ในคฤหาสน์เฉิงกวางนั้นนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนที่ลั่วเหวินโจกับเถาหลานนะคะรู้จักเป็นอย่างดีใช่ค่ะคนคนนั้นก็คือเฟยตู้นั่นเองค่ะเฟยตู้นะคะเป็นวัยรุ่นเศรษฐีอายุ ยี่สิบ ต้นๆค่ะก็ใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไปเลยแบบกลางวันซ่อนเร้นกลางคืนท่องลาตรีนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เคยมีความสัมพันธ์กันบางอย่างนะคะระหว่างลั่วเหวินโจกับเถาหลานนะคะในอดีตเนี่ยเฟยตู้นะคะเคยเป็นเด็กที่อยู่ในความดูแลของทั้งสองนายตำรวจนี้ค่ะการรู้จักกันของทั้งสามคนนะคะเรียกได้ว่าก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำหรือว่าดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าในวัยเด็กของเฟยตู้นะคะเคยโทรไปแจ้งความซึ่งคดีนั้นเนี่ยก็กลายเป็นคดีที่ลั่วเหวินโจแล้วก็เถาหลานเนี่ยมีส่วนร่วมในการสืบสวนด้วยค่ะอย่างที่บอกนะคะว่า ลั่วเหวินโจกับเถาหลานเนี่ยเคยดูแลเฟยตู้ตอนเด็กนะคะ แต่ว่า ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าความสัมพันธ์ของเฟยตู้กับลั่วเหวินโจเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะกลับกลายเป็นว่ามีแค่เถาหลานเท่านั้นนะคะที่เฟยตู้ชอบนะคะและที่ชอบเนี่ยไม่ได้ชอบธรรมดาด้วยนะทุกคนคือชอบแบบว่าอยากตามจีบเป็นภรรยาเลย ตรงนี้นะคะก็แสดงให้เห็นว่าเฟยตู้ของเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างโอเพนมากๆเลย คือเขาไม่ได้กำหนดนะว่าเขาชอบเพศชายหรือเพศหญิง ในเรื่องนะคะเขียนไว้เลยค่ะว่าเขาชอบมนุษย์ค่ะ พูดไปพูดมาก็งงใช่ไหมคะว่าสรุปแล้วเนี่ยพระนายของเรื่องนี้เป็นใครกันแน่นะคะ แน่นอนค่ะว่าชายหนุ่มผมยาวใส่แว่นคนนี้เป็นเฟยตู้แน่นอน แต่นายตำรวจที่ยืนข้างๆคนนี้เป็นใครกันแน่ อันเนี้ยเนี่ยเราขออุบอิบไว้ก่อนเนาะ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องมาตามอ่านในเล่มที่หนึ่งเลยค่ะ และในส่วนของเล่มที่สองนะคะ หลังจากที่คดีชายหนุ่มปริศนาได้จบไปแล้วนะคะ ก็ไม่วายมีคดีใหม่เข้ามาค่ะ แต่ก่อนจะไปพูดถึงคดีใหม่เนี่ย ขอพูดตรงนี้นิดนึงว่าความสัมพันธ์ของพระนายเนี่ยเขาเริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้น เขาเริ่มมีโมเมนต์ด้วยกันนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดนะคะ แต่ว่าการที่เขาได้หยอดกันไปหยอดกันมาแบบนี้ แล้วก็แอบมองกันไปแอบมองกันมาแบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบเขินหยุบหยิบหยุบหยิบอยู่ในหัวใจมากเลย เลยรู้สึกว่าการที่เรื่องนี้เนี่ยมีโมเมนต์ไม่เยอะมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยค่ะกลับกลายเป็นว่ามันมาน้อยๆแต่ว่ามันดีมันดีจริงๆโอเคเรากลับมาในคดีที่สองเล่มที่สองนะคะคดีนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเป็นคดีลักพาตัวเด็กสาวค่ะซึ่งบอกเลยว่ารูปแบบของการก่อคดีนะคะเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วและก็ยังคงเป็นคดีที่อยู่ในใจของอาจารย์ของลั่วเหวินโจและเถาหลานอีกด้วยนะคะซึ่งถ้าทุกคนอ่านเล่มนี้และได้รู้หลักฐานต่างๆตลอดจนได้รู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครเนี่ยจะต้องทึ่งมากแน่ๆเลยค่ะเราชอบโมเมนต์ในการที่แบบเหมือนเขาได้หลักฐานใหม่ๆแล้วเขาก็เอามาวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังสืบสวนไปพร้อมๆกับเขาเลยแต่ถามว่าเราฉลาดเท่าเขาไหมก็ไม่นะคะก็มาพูดถึงความรู้สึกของเราหลังจากที่ได้อ่านไปแล้วสองเล่มนะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นแนวสืบสวนที่เราชอบมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแปลที่ติดขัดตรงไหนเลยอ่านแล้วเราเข้าใจแล้วเราก็ลุ้นแล้วก็อินไปกับเนื้อเรื่องมากๆเลยนะคะถือว่าตรงนี้เนี่ยสำนักพิมพ์เซนบุ๊กเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ anyway นะคะคลิปนี้เราต้องได้พูดค่ะเราต้องได้พูดค่ะว่าประธานเฟยของเราอ่ะกาวใจมากเราชอบ character ตัวละครในเรื่องนี้มากๆเลยเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยแหละนายเอกที่ฉันตามหา เฮ้ยเขาเป็นนายเอกจริงๆหรือเปล่าอ่ะ คงจะใช่แหละเราคงไม่ปักโพผิดหรอกใช่ไหมซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าถ้าใครชอบแนวสืบสวนสอบสวนแนวฆาตกรรมคดีลึกลับนะคะ เรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เนื้อเรื่องเข้มข้น character ก็ดีนะคะ บอกเลยค่ะว่าทุกคนจะต้องชอบมากแน่ๆค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว หวังว่าการป้ายยาของเราเนี่ยจะสำเร็จนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือจะกดคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะคะ ครั้งหน้าจะมาป้ายยาเรื่องไหน ก็ต้องมารอติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ